ครูแม่หนูหาย
แม่หนูหาย
เฮ้ยพี่โน้ตเห็นแล้วเหรอ
ไหนอยู่ไหน นี่มีบางคนแม่มารับแล้วปรากฏว่าแม่หายครับผมเออเมื่อกี้กำลังประชุมอยู่
เห็นไหม
อยู่ไหนอะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นด้วยเอ้า ไม่ได้กลับแล้วแม่แม่บอกว่านอนนี่แหละ น่าสงสารเขานะครับทุกคน ครับผมหมดอะไรตายอยากแล้วครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้ประชุมแป๊บเดียวนะแม่มารับช่วงประชุมพอดีแม่ก็ไม่รู้แม่ก็เลยกลับก่อนแม่คิดว่านาน เออ น่าสงสารเขานะครับ มีอะไรจะบอกแม่ไหมลูก
เฮ้ย
ถ้าแม่ฟังอยู่สามสองหนึ่ง
ถ้าแม่ฟังอยู่หนูอยากบอกแม่นะไม่ต้องรีบกลับ
มา
รับดูหน่อย
<laughs> นะนะ แม่หนูหาย เออ ตอนนี้เลิกซ้อมแล้วนะครับ นัดซ้อมถึงสิบโมงนะครับแล้วก็เลทมาเมื่อกี้เลทมาสิบห้านาทีเพราะว่าประชุม ประชุมนัดหมายเด็กๆนะครับ
คนสุดท้าย
อ้าวแล้วแล้วเขามาเรียกไปซ้อมกองเชียร์ไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่ไปอ่ะ
หรือหรือไม่หรือไม่ใช่ใคร
เบส
อ้าว
พี่เฟสไปซ้อม
ไม่เขาเรียกไอเบียร์ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
หนูเรียกพี่เบียร์ไป ไม่ได้สมัครหนูไม่ได้สมัคร
ไม่ได้อ๋อผมผมไม่ได้อยากตี ก็ไปบอกเขาสิเออเดี๋ยวเขาว่าเอาเดี๋ยวหาว่าครูกักอีก โอนปอนทำอะไรครับโอนปอน เออเอออุ้ยเกือบเหยียบหัวแล้วมันก็กี่ดื้อเดี๋ยววะเฮ้ย โอ้ย
หนูสายอาร์ตค่ะครู
เอ้ยสุดยอด ของแท้ของแท้นี่เด็กๆจะชอบวาดรูปแบบนี้มากเลยแต่พอสอนศิลปะแล้วให้วาดอะไรที่มีสาระเนี่ยเขาเขาจะไม่ได้เรื่องเลยสักคนหนึ่ง <laughs> เขาชอบทำงานอิสระกันนะครับพวกนี้ เออ แล้วก็คุณหมูก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสนะครับว่าเวลาสอนเด็กแล้วเด็กเด็กวาดรูปเราตามสั่งเราไม่สวยอะไรเงี้ย ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่มารับหนูหน่อยนะ อันนี้คือบุคคลที่ผู้ปกครองยังไม่มารับนะครับก็คือครูหมูบอกว่า อ่าเลิกสิบโมงนะใครจะกลับก่อนก็ได้แต่ว่าอยากให้กลับตอนเที่ยงเพราะว่าเขา เราสั่งข้าวเผื่อแล้วนะครับใครจะต้องอยากให้ทานข้าวที่นี่ก่อน
แม่ดีมากที่ไม่มารับ
อ่าอยากให้ทานข้าวที่นี่ก่อน น้องเดินคอร์ดหน่อย เดี๋ยวปีหน้าน้องเป็นตัวหลักแล้ว
แล้วส่วนพี่ก็ไปที่ชอบที่ชอบ
พี่ไปไหนนะไปไหนนะ
ไปที่ชอบที่ชอบ
<laughs> แล้วเขาจะสอนไหมเนี่ยเวลาเรียกเขามาโอ้ เรียกเขามาสอนแต่เป็นว่าเขาอย่างนั้นน่ะ
รักเขาหรือเปล่า
เออ ตบกระโหลกมันจักบั่น เอาเอาเอาสอนเดินคอร์ด C A minor D minor G เอาแค่นี้ สอนยังไงให้เหมือนพี่แก้มบุ๋ม กลางนิ้วกลางนิ้ว นิ้วมันคือสั่นเนี่ยวะเฮ้ย
ไงต่อ ซอน โด โดลา
อ่ะเอาทีละคอร์ด เอาทีละคอร์ด เอาทีละคอร์ดแล้วก็ค่อยมารวมกันนะเอาทีละคอร์ดแล้วค่อยมารวมที่หลัง เป็นไงบ้างครับออดอดอ น้องเป็นไงบ้าง
ไวค่ะ
ไว หมายถึงหมายถึงเป็นไว
ปากไว้
ไปปากไวครับ <laughs> เออเขาเป็นคนชอบพูดก็ปล่อยเขาพูดไปแต่ถ้าพูดไม่ตบนะตบปากเราสามารถตบเขาได้ อ่าไหนไหนแม่ก็ไม่รับแล้วนะครับแม่แม่ก็ไม่มารับแล้วเออเราก็ให้ต้องให้เขาซ้อมดนตรีแล้วแหละ โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย สามสองหนึ่ง
เล่นผิดเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย เมื่อกี้ใจกำลังจะฟูเลย
ใจกำลังจะฟูเลย
สิ้นหวังสิ้นหวังทันที
ดับเลยไฟดับเลย
เฮ้ยหนูทำได้หนูทำได้ลูก หนูทำได้ หนึ่งสองสาม เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เอาใจเย็นใจเย็นมีสมาธิลูก หนึ่งสองสาม ใจเย็นใจเย็นเอาจังหวะหน่อยอย่าลนอย่าลนลูก จังหวะหน่อย อ่าเอาใหม่พร้อม
นี่หรือเอาใหม่เอาใหม่
สิ้นหวังจริง อ่าพร้อมหนึ่งสองสาม ใจเย็นคุมจังหวะให้อยู่ลูก โอเค ลงตึง
เกือบได้แล้ว
เย้ ก็ดูได้นะทุกคนแต่อย่าคาดหวังอะไรมาก คนคนนี้